สวัสดีครับ ครูพักลักจำ bypingpong นะครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะมาทำการนะครับผมแชร์นะครับผมวิธีการอถอด volume นะครับผมจากจากตัว แผ่นบอร์ดนะครับผมก็เคยทำไปแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวกลับมาทำอีกครับเพราะว่า คงต้องมีเพื่อนๆใหม่ๆนะครับผมที่เข้ามาดูนะครับนี่นะฮะก็ตัวหนึ่งนะครับผมได้ทำการถอดไปแล้วนะครับนี่นะ ก็ตัวนี้ก็คือจะมาแชร์เกี่ยวกับเพื่อนๆหลายๆท่านที่อยากย้ายวอลลุ่มนะครับผมก็ต้องทำการถอดวอลลุ่มนะครับแล้วก็บางคนที่ต้องการโมนะครับผมโมโมบอลนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ที่ใส่เนี่ยมันอยู่ใกล้วอลลุ่มนะครับแล้วก็มันทำให้เราทำงานยากนะครับ แล้วก็เป็นอ่าเกี่ยวกับผมนะครับผมก็ <coughs> ผมก็ ก็ต้องถอดเหมือนกันนะเพราะว่ามันทำงานยากนะครับผมชอบถอดออกก่อนนะครับแล้วก็แล้วก็ค่อยใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมมาเข้าเรื่องกันนะครับก็วิธีการถอดนะครับก็ง่ายๆนะครับผม เราก็หาที่จังที่จับมาให้เรียบร้อยนะครับจับดีๆนะฮะหาซื้อใน Shopee Lazada นะครับ <coughs> หัวแรงนะครับที่ใช้นะครับผมก็เป็นหัวแรงของยี่ห้อดีนะครับผมใช้เป็นของฮาโก้นะครับผม แล้วก็ที่ต้องมีคือที่ดูดตะกั่วนะครับที่ดูดตะกั่วผมก็ผมก็ใช้เป็นของฮาโก้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะฮะ การถอดนะครับวิธีการถอดของผมนะครับก็คือเราจะต้องทำการ ดูนะฮะเติมตะกั่วไปเลยนะครับ เติมตะกั่วลงไปนะฮะ นี่นะฮะ เติมไปให้เต็มเลยนะครับ อ่าให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือให้มันเต็มเต็มค่าเลยนะฮะ ทั้งหกค่าเนาะ แล้วก็ทำการ จี้ไปครับผมให้มันละลายนะครับ จี้ไปนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ลองยกดูครับแล้วก็ดึงออกนะครับ นี่ แล้วก็ไปสลงสลัดออกนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ที่เราได้ออกมานะครับขา นี่นะฮะ ขาก็สะอาดเลยนะครับผมอันนี้คือเราสามารถเอาใช้งานต่อได้เลยนะครับแบบนี้นะครับถ้าเราเอาออกมาแล้วสะอาดแต่ว่าถ้าบางคนที่เจอว่ามันเป็นตุ่มๆนิดนึงนะครับก็ไปใช้ที่ดูดตะกั่วดูดออกนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์ตะกั่วเนาะ เคลียร์ตะกั่วก็คือ วิธีการเคลียร์นะครับ ก็เอาหัวแรงนะครับไปจี้นะครับผม จุดที่เราจะทำการดูดออกนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ดูขึ้นเลยครับ จี้แป๊บหนึ่งให้มันพอละลายนะครับเราจะเห็นนะครับว่ามันละลายแล้วเนาะ เราก็ดูดออกนะครับ ค่อยๆทำนะครับ เห็นไหมฮะหัวแรงดีที่ดูตะกั่วดีนะครับผมตะกั่วดีนะครับมันก็จะทำให้เรา ทำงานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้หกรูนี้เคลียร์แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวอีกอีกหกรูนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะซูมมันนิ่งนะครับผมให้เรามองได้เห็นได้ชัดนะครับ ชึบ โอเคนี่นะฮะ ดูนะครับ แล้วก็ดูดออกครับผม นี่นะฮะ นี่ครับผม อ่า ถ้าอย่างเงี้ยนะครับ มันแบนนะครับผม ตะกั่วมันแบนนะครับ แล้วก็เติมตะกั่วนิดนึง อันนี้มันเป็นร่องไปนะครับ มันดูดยากนะครับ ก็คือเติมตะกั่วไปนะครับ เติมไปทดแทนเนาะ เติมไปทดแทนให้มันละลายง่ายๆนะครับ แล้วก็ดูดออกครับผม เนี่ย ก็คือขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการเตรียมงานนะครับผม เพื่อที่จะ อ่า เอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นย้ายวอลลุ่มหรือว่าเราจะโมนะครับ เราต้องทำการเตรียมงานไว้ก่อนเนาะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผม เคลียร์ลงเคลียร์รูให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันเปื้อนเปื้อนเปื้อนอย่างนี้นะครับ ก็ ผมก็ใช้แปรงนะครับผม จิ้มกับทินเนอร์นะครับ มาทำความสะอาดนะครับผม นี่นะฮะ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับผม เดี๋ยวเราใช้ทินเนอร์ล้างปุ๊บเนี่ย มันก็เดี๋ยวมันก็แห้งนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับผม ข้างบนก็ต้องทำความสะอาดเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็คือสาระสำคัญของตัวนี้นะครับ พอดีว่ามีเพื่อนๆนะครับผมส่งบอร์ดมาให้ผมเนี่ยทำการแก้ไขลายปริ้นเนี่ยใช่ไหมครับ มันคาดใช่ไหมฮะ มันคาดเนาะ เวลาเราทำงานเนี่ยมันก็จะทำยากนะครับ เราต้องถอดวอลลุ่มออกนะครับผม เห็นไหมฮะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ ส่วนด้านล่างที่เราถอดเมื่อกี้นะครับผม ก็สะอาดไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ มี เกาะอยู่นิดหน่อย ก็คือมันเปียกนั่นเองนะฮะ ไม่มีอะไรครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูหลังจากที่มัน นี่นะครับ <coughs> นี่ครับผม เห็นไหมฮะ สะอาดเลยเนาะ สะอาดเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเรามีอุปกรณ์ดีๆนะครับผม ตอนนี้เราก็ ลองลองเอาของเก่ามาเสียบดูได้ครับว่ามันเสียบเสียบง่ายหรือเปล่านะครับผมนี่นะฮะ นี่พอเราใส่เข้าไปครับ นี่ฮะ เสียบง่ายนะครับผม เสียบลงง่ายนะครับ เดี๋ยวเราทำอะไรเสร็จก็เอาวอลลุ่มมาใส่คืนนะครับผม เนี่ยนะฮะ นี่นะครับผม ก็ได้แล้วนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวออกก่อนนะครับ เอาออกเนี่ยผมอยากจะให้คว่ำลงก่อนนะครับผม คว่ำลงก่อนแล้วก็ดึงออกนะครับ นี่นะฮะ คว่ำลงก่อนแล้วก็ดึงออก ยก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 ดึงออกนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม นี่นะฮะก็คือวิธีการ ถอด volume นะครับผมแล้วก็เคลียร์รูเคลียร์ตะกั่วให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะไปทำงานอื่นนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมไม่สั้นมากไม่ยาวมากนะครับก็กำลังดีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผมที่อยากจะถอด volume นะครับผมไม่ว่าจะเป็นย้าย volume หรือว่าถอดเพื่อที่จะทำการโมอุปกรณ์เอาใส่อุปกรณ์นะครับ โอเคผม ขอบคุณมากที่ดูจบคลิปนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็เอาไปทำเอาไปหัดทำกันได้นะครับกันได้นะครับ ใครที่ยังไม่เชี่ยวชาญนะครับแนะนำไปหาบอร์ดเก่าๆที่เสียนะครับผมมาทำมา test มา test ทดลองก่อนนะครับก่อนจะลงมือจริงนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย